เอาพี่น้อง วันนี้ก็มากินข้าวนำกันเด้อมากินข้าวนำกันมากินข้าวนำกัน เมนูเด็ดมื้อนี้ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดอืม ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ดนี่ แซ่บๆพี่น้อง นี่ ปิ้งเป็ดปิ้งเป็ด มามามา เมนูเด็ดก็คือเลือดแปลงพี่น้องเลือดแปลงนี่เด้อ เลือดแปลงเมนูเด็ดมา เพิ่นว่าบ่เว้าหลายคือเก่า งับเพิ่นว่า ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้บ่กินเลือดเด้อ เลือดเป็ดนี่เนาะเมนูเด็ดนี่สำหรับผู้บ่กินเลือดโอ้ขออนุญาตเด้อ นะ อืม อืม แซ่บๆเลย อืม เมนูเด็ด อืม เลือดแปลงพี่น้องอืม อืม คักเอ้ย อืม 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 อืมครับครับ เลือดแปลงเลือดแปลง อืม เลือดแปลงเป็ดฮะ อืม อืมผักเลย เลือดแปลงเป็ด ปิ้งปิ้งหัว โอ้แซ่บ ที่เด็ดก็คือเลือดแปลงพี่น้อง บ่ข้าวเด้อบ่ข้าวเลือดแปลงเป็ดนี่ มีแต่ข้าวเดียว ข้าวเดียวหมด <laughs> เครื่องปรุงมันสุกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่เลือดเนาะ เมนูเด็ดสำหรับเป็ดเลยแหละตัวนี้ครับ อืม ขออนุญาตเด้อสำหรับผู้บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ ใครแบบบ่กินก็เลื่อนผ่านเด้อคลิปนี้ งดดราม่า อืม อืม เย็นจะจ่อยพี่น้องอืมคักเลย อืมอืม อืม อืมครับครับครับ อืม อืม อืมอืม คักขนาด อืม คักเอ๊ะ อืม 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 อืมอืม อืม อืมเดี๋ยว อืม อืม ครับครับ เมนูเด็ด อืม เผ็ด อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 ครับครับครับ ถาดใหญ่เพิ่นพี่น้องบ่หมดครับ กินคนเดียว ถาดใหญ่เพิ่นบ่หมด อืม อืมอืม เอาจบคลิปตัวนี้แล้วพี่น้องเอ้ย มันหลายเพิ่นบ่หมดดำนี่หมดครึ่งหนึง นะขอขอบอกขอบใจสำหรับผู้รับชมด้วยพี่น้องเอ้ย